สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของสองหนุ่มจากบ้าน เอ เอฟ บอย เอ เอฟ สาม และตี๋ เอ เอฟ สี่ ที่มีโอกาสได้เดินแสดงแบบเครื่องแต่งกายมุสลิมสไตล์อาหรับในงานฮุจญาติลละห์ ทัพคาราวานสินค้าย้อนรอยอารยธรรม ที่จัดโดยรวมใจอีเวนต์กรุ๊ป จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ณ มูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคลองตันที่ผ่านมา โดยเรียกได้ว่าไฮไลท์ของงานกับแฟชั่นโชว์ที่สองหนุ่มบอยและตี๋ ที่แปลงโฉมมาในชุดมุสลิม ซึ่งหลายคนที่เห็นแอบบอกว่าหล่อมาก ทำเอาสองหนุ่มถึงกับเขินเพราะไม่เคยเดินแบบชุดแบบนี้มาก่อน โดยหลังจบแฟชั่นโชว์ก็เรียกเสียงปรบมือจากผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างดีค่ะ
ก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับผมบังอาดุลหมัดบูนะครับเป็นรวมใจ Event Organizer นะครับก็ขออนุญาต กล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่มูลนิธิศูนย์กลางแห่งประเทศไทยในงานฮุจญาติลละห์ทัพคาราวานสินค้าครับผม
เอ่อคอนเซ็ปต์ที่เราไว้คือเป็นการเอ่อช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับมูลนิธิอันซอรนะครับแล้วในงานเนี่ยเราจะมีการออกร้านค้ามากมายหลายทุกเอ่อหลายทุกภูมิภาคเลยแล้วก็เราจะจัดเป็นเอ่อชุดแต่งกายมุสลิมที่เป็นชาวอาระเบียนเลย นะฮะเป็นเป็นการว่าให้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 ผู้คนรู้ว่าเออชุดแต่งกายมุสลิมเนี่ยเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราจะมีการเอ่อทำบุญร่วมกันนะครับบริจาคให้กับอ่ามูลนิธิเด็กกำพร้าครับ
ตอบรับดีมากครับขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของวัตถุประสงค์นิดนึงนะครับวัตถุประสงค์หลักจริงๆเนี่ยด้วยเจตนาหรือนิยัตของของของทีมงานเนี่ยก็ก็คือเหมือนที่ทางทางเบยาพูดนะครับ เป็นการหารายได้ให้กับทางมูลนิธิเด็กกำพร้าอันซอสนั่นคือเจตนาหลักเลยที่ที่เราทำขึ้นมาเจตนาที่สองรองลงมาก็คือเรากำลังจะเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการอาหารอิสลามนะครับให้ สู่สากลนะคือความหมายที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนบททดสอบจากพระผู้เป็นเจ้าในเรื่องของโควิดเพราะฉะนั้นเราผ่านวิกฤตนี้กันมานั้นผมพยายามที่จะรวบรวมนะครับรวบรวมร้านค้านะครับเพื่อมาออกงานหารายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะจากรากหญ้าจนจนสู่ ประเทศส่งออกนะครับนั่นนั่นนั่นคือเจตเจตนาที่ที่ที่ผมจะทำมานะแล้วก็เรียนให้ทราบว่าอนาคตเราจะมีแบบนี้ต่อต่อไปที่ต่อไปที่เราจะไปทำกันคือที่เอเชียทีค ลงหนึ่งเก้าหนึ่งและในเซ็นทรัลนะครับสุดท้ายเราจะทำเป็นมหานครที่เป็นฮาลาลใหญ่ที่กกทสนามกีฬาหัวหมากครับผมวันนี้ตามตามโครงการของเราเนี่ยก็คือฮุจญะติลละห์ความหมายคือทัพสินค้าคาราวานสินค้าเพราะฉะนั้นเราจะมุ่งไปสู่ที่ต่างๆที่ต่างที่ต่างๆเพื่อเป็นการขนทัพท่านในสมัยท่านนบีเนี่ยถ้าดูจากนี้ได้เลยนะครับนั่นคือเป็นการกองทัพสินค้าด้วยด้วยอูฐซึ่งสินค้าเนี่ยก็จะอยู่บนหลังอูฐ
อืม
ทยอยกันไปเป็นทัพคาราวานเพื่อให้รู้ว่าสินค้ามาแล้วนะครับทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันในหมู่เหล่านะครับอิสลามด้วยกันครับผม
อ๋อ เป็นการเดินเสื้อผ้า เป็นการโชว์ อ่า เครื่องแต่งกายของชาวอาหรับ ของมุสลิมเรานะครับ ที่แบบอาหรับดั้งเดิมเลย เป็น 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 อ่า ชุดอาระเบียน ประมาณเนี้ยครับ อะฮะ เป็นการแต่ง แต่งกายของผู้ชาย แล้วก็แต่งกายผู้หญิงที่ถูกหลักของอิส อิสลามครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเอ่อชุดแนวอาราเบียนนะฮะ ก็ใส่สบายดีนะ
อะฮะ
เออเพราะว่าปกติผมก็เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะ แต่ว่างวดนี้ได้มีโอกาสเอ่อใส่มาในแนวของอาหรับ ก็รู้สึกใส่สบายนะครับ แล้วก็ เออ ก็ดูดูดูดีเหมือนกันนะ เออ
เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่ที่ไม่เคยใส่นะ
ดูแบบเป็นเจ้าชายอาหรับเจ้าชายอาหรับ
ใช่ครับ แล้วป๋าเป็นไงฮะป๋าบอยฮะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ยานะที่เชิญมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อย่างที่ท่านทั้งสองได้พูดไปก็คือ
ครับ
รายได้เรามีการบริจาค
ใช่ครับ
ให้ให้บ้านเด็กกำพร้าอันซอสด้วยนะครับ
ๆ
ก็ ที่ตีบอกมันแปลกๆนะแต่ว่าก็สบายนะ
ใช่ ใช่เอ้ยแต่ เข้าอยู่มันสุลต่านเลย
รู้สึกไม่ไม่ไม่ชินเท่าไหร่ครับ แต่ก็
เออ
มีเมียสี่ได้นะ
โอเค
มีเมียสี่ได้
คุณ ก่อนจะมีเมียสี่คุณคลิปหรือยังครับเนี่ย
อืม
มีเมีย ได้ครับที่นี่ครับอินชาอัลลอฮ์รอบหน้าเรามีความตั้งใจที่จะนำทัพสินค้าเหล่านี้เนี่ยไปสู่อีกหลายๆที่นะครับคอยติดตามนะ อีเวนต์รวมใจอีเวนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีช่องทางที่จะนำเสนอและก็แจ้งข่าวไปให้กับร้านค้าและก็ประชาชนทั่วไปทราบว่าโครงการเราเนี่ยจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับขอขอขอบคุณครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ